รู้สึกเหมือนเพิ่งเรียนจบเมื่อวาน เวลาผ่านไปไวจัง ไม่เคยนึกเลยว่าจะได้กลับมาที่โรงเรียนอีก ฉันเป็นอาจารย์แล้วเหรอเนี่ย เหมือนลืมอะไรสักอย่าง อุ๊ย มีสอนชั่วโมงเสริมนี่
ช่างเป็นวันที่งดงาม ฉันกำลังบินอยู่หรือเปล่า มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่า ดีใจที่ได้ช่วยนะ
ครั้งสุดท้ายที่ได้กินข้าวตรงเวลา คือเมื่อไหร่กันนะ ตอนนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อย คงต้องดื่มกาแฟสักแก้ว <laughs> วันนี้อารมณ์ดีต้องเขียนรายงานที่ค้างไว้สักหน่อย
ตอนนี้ท่านคุกกี้ดาร์กช็อกโก้จะอยู่ที่ไหนนะ หวังว่าจะไม่เจ็บป่วยหรือลำบากอยู่นะ อยากจะแข็งแกร่งเหมือนท่านผู้นั้น จะแข็งแกร่งให้เหมือนกับฮีโร่ของฉัน เมื่อไหร่ที่นึกถึงท่านคุกกี้ดาร์กช็อกโก้ก็รู้สึกกล้าหาญขึ้นมาทันที ฉันแข็งแกร่งพอที่จะทำให้ท่านผู้นั้นภูมิใจหรือยัง
เรียกข้าเหรอ
เป็นอาณาจักรที่เท่สุดๆเลยจริงมะ หวังว่าจะสนุกกับอาณาจักรของเรานะ